นี่คือ Ferrari SC40 ที่มีแค่คันเดียวในโลกแบบ One-Off โดยเจ้ารถคันนี้เป็นรถที่พิเศษและมีเอกลักษณ์มาก ๆ เนื่องจากเป็นรถในโครงการ Special Project ของ Ferrari หรือก็คือเป็นรถที่สร้างขึ้นตามความต้องการของลูกค้าเพียงรายเดียวเท่านั้น ทำให้มันเป็น Ferrari ที่มีแค่คันเดียวในโลกแบบ One-Off โดยเจ้า Ferrari SC40 นั้นได้แรงบันดาลใจในการออกแบบมาจาก Ferrari F40 และพัฒนาขึ้นจากแชสซีและระบบส่งกำลังของ Ferrari 296 GTB และได้รับการออกแบบโดย Ferrari Design Center ภายใต้การนำของ Flavio Manzoni ทางด้านการออกแบบภายนอกนั้นมาพร้อมเส้นสายที่ผสานความเหลี่ยมคมและความดิบของ F40 เข้ากับความโค้งมนของยุคสมัยใหม่ มาพร้อมช่องดักอากาศขนาดใหญ่ที่ประตูซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ F40 ไฟหน้าเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนเชื่อมต่อกับช่องดักอากาศยาว ด้านท้ายโดดเด่นด้วยฝาครอบเครื่องยนต์แบบชิ้นเดียว และมีฝาครอบแบบใสที่เผยให้เห็นถึงเครื่องยนต์ รวมถึงมีปีกหลังขนาดใหญ่ที่ถูกออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ และมีการแกะสลักโลโก้ SC40 บนเสาปีกด้านขวา พร้อมท่อไอเสียคู่กลางที่ทำจากไทเทเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ โดยสีของตัวรถจะเป็นสีพิเศษ Bianco SC40 หรือสีขาวมุกเมทัลลิกนั่นเองนะครับ และภายในห้องโดยสารจะเน้นการใช้วัสดุคาร์บอนเคฟลาในหลายจุด และมาพร้อมเบาะนั่งแบบ bucket seat พร้อมมีการปักโลโก้ SC40 หลายจุดในห้องโดยสาร ทางด้านขุมพลังใช้ขุมพลัง Plug-in Hybrid จาก 296 GTB ซึ่งจะมาพร้อมเครื่อง V6 ขนาด 3.0 ลิตร twin turbo พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังรวมทั้งระบบอยู่ที่ 830 แรงม้า แรงบิด 740 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติคลัตช์คู่ 8 จังหวะ F1 DCT สามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 2.9 วินาที และทำ 0 ถึง 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ใน 7.3 วินาที และ top speed มากกว่า 330 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยเจ้า Ferrari SC40 นั้นถูกสร้างขึ้นตามคำสั่งของลูกค้า VIP เพียงรายเดียว และได้ถูกส่งมอบให้เจ้าของเรียบร้อยแล้ว โดยไม่มีการเปิดเผยราคาแต่อย่างใดครับ